ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມີເລື່ອງຊິມາເລົ່າສູ່ກັນຟັງເນາະ ວິດີໂອນີ້ກໍເປັນວິດີໂອຂອງມື້ວານນີ້ ທີ່ວ່າຂ້ອຍໄປຊັອບປິງແລ້ວກໍໄປຮ້ານຈີນ ຫຼືວ່າໄປຮ້ານເອເຊຍເພື່ອໄປຊື້ຂອງ ຫຼັงจากที่ไปซื้อเครื่องของอยู่ຮ້ານເອເຊຍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ກໍພາກັนไปบูเลบาก บูเลบากนี่ก็เป็นคล้ายๆกับอันห้างคืออยู่บ้านเฮาหั้นแหละเนาะ ห้างใหญ่ๆว่าซั่นซะ ข้อยก็อันหลังจากที่ว่าไปจอดรถจอดหยังเรียบร้อยก็พากันขึ้นไป ขึ้นไปนี่ก็ผัวก็บอกว่าอันไปซื้อเสื้อผ้าข้อยก่อน ผัวหลังจากที่เข้าไปในຮ້ານນັ້นแล้ว มันก็เป็นຮ້ານประจำของเราเนาะ เพราะว่าทุกเทื่อเราก็จะไปซื้อโส้งซื้อเสื้อจังซี่น่ะ ก็เป็นຮ້ານประจำว่าซั่นซะ หลังจากที่ผัวไปจับเนาะ จับได้เบิ่งสองสามตัวว่าเออตัวนี้มันงาม ตัวนี้มันบ่งามจังซี่น่ะเนาะ หลังจากจับถูกใจแล้ว ผัวก็เข้าไปห้องลอง เข้าไปห้องลองแล้วบัดนี้ลองไปลองมา ผัวก็เลยบอกว่า เต้ โส้งนี่มันค่อนข้างจะไซส์น้อย เจ้าไปเอาไซส์ใหญ่ให้ข้อยได้บ่ว่าซั่น ทั้งที่มันเป็นไซส์ใหญ่เด้ แต่ว่ามันก็บ่ฮู้คือกัน ผัวก็เลยบอกว่าไปเอาให้ข้อยเป็นไซส์ไซส์ใหญ่กว่านี้ได้บ่ ข้อยก็เลยบอกว่าให้เจ้าไปเอาเองได้บ่ เพราะว่าลูกนี่ก็ค่อนข้างแบบบ่อยู่ล้าหั้นน่ะ ลูกก็จับเสื้อหั้นจับเสื้อนี่ว่าซั่นซะเนาะ หลังจากนั้นผัวก็เว้าว่าเออข้อยไปเอาเองเด้อ เจ้าก็เบิ่งห้องอันที่ว่าข้อยลองนี่แหละ ข้อยเอาเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าเอาอันเอาเอาโส้งหั้นน่ะหรือว่ากางเกงหั้นน่ะแขวนไว้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มีคนแขกเข้ามา คนข้อยบ่ฮู้ว่าคนประเทศใด แต่ว่าหน้าตาบ่แม่นคนสเปน บ่แม่นคนทางทางแถวแถวนี้ว่าซั่นซะ หลังจากนั้นเนาะ ข้อยก็บ่ทันได้เบิ่งหั้นนะ ข้อยก็เวลาเขาย่างไปข้อยก็พอดีหันมาหาลูก ลูกชายก็พอดีฮ้องใส่จังซี่น่ะเนาะ ผัวไปซอกมาเรียบร้อยแล้ว ไปเอาโส้งไซส์ไซส์ใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ผัวเข้าไปได้บัดนี้น่ะ เต้มันอันผัวบอกว่าอันผัวประมาณว่าตกใจหั้นน่ะเนาะ มันคือมีคนเข้าไปในห้องนี้ ทั้งที่ว่าเสื้อผ้าข้อยก็ยังห้อยอยู่หั้นน่ะ หลังหลังจากนั้นผัวเห็นจังซี่นั้นผัวหั้นหน้าตาเขียวปัดเลยพี่น้องเอ้ย ในความเป็นจริงหั้นมันก็บ่ควรที่เข้าไปดอกเนาะ เพราะว่าหยัง มันมีเสื้อผ้าหรือว่าอันโส้งผัวข้อยห้อยอยู่หั้นอยู่หั้นน่ะ มันก็บ่ควรที่เข้าไป ถ้าหากฮู้ว่ามันมันบ่ว่างหั้นนะ หลังจากนั้นก็มาบอกพนักงานเนาะ พนักงานเขาเจ้าก็เข้าไปก็บอกว่าเอ้ยออกมาได้ เพราะว่าอันห้องนี้มันบ่ว่าง เจ้าก็เห็นอยู่ว่ามันมีเสื้อผ้ามีเครื่องของเขาเจ้าวางอยู่ เป็นหยังเจ้าเจ้าต้องเข้าอันเจ้าต้องเข้าไปจังซี่น่ะเนาะ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นนั่นก็แบบกะโดนเติบได๋ เขาเจ้าก็บอกว่าห้างออกมาไวๆ ใส่เสื้อผ้าไวๆแล้วออกมา ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้ง บ่ฮู้มันจับโส้งโส้งหรือว่ากางเกงผัวข้อยบ่ นู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่ามันก็มีกระเป๋าเงินอยู่นำว่าซั่นซะ กะโดนเติบได๋พ่อแม่พี่น้อง ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเฮ็ดหยัง เพราะว่าต่างคนต่างบ่ฮู้ เพราะว่าในนั้นหั้นน่ะ เพราะว่าในอันทางเข้าหรือว่าในนั้นน่ะ เขาเจ้าก็อาจจะมีกล้องหั้นแหละ เขาเจ้าว่าหากว่าอันบ่มีความสบายใจหรือว่าอยากฮู้หั้นนะ ก็สามารถเบิ่งกล้องได้ หลังจากที่ว่าบอกออกมากะโดนเติบเนาะ หลังจากออกมาแล้วมันก็วางโส้งแล้วมันก็แห้งย่างออกไป แต่มันแบบประมาณว่ามันรีบมันร้อนมันเคี่ยวย่างออกไปพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้ว่า